สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพี่โพนี่จอนเพื่อนเนี่ยมารับ badge ในกิจกรรม The Hunt First Edition จาก map นี้เลย Shindo Life นะคะ ซึ่งสำหรับเหรียญตาที่เราจะมารับกันนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เหรียญตานะคะ เราเอาไว้ใช้สะสมเพื่อรับของฟรีกันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่โพนี่เข้ามาใน map แล้วนะ แล้วก็ด้านบนของจอนะคะ จะมีเป็นปุ่ม teleport เลยค่ะทุกคน ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่ปุ่มนี้นะ ถ้าเกิดว่ากดไม่โดนนะคะ ให้กดเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะกดโดนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลัง teleport นะคะ มาที่ EVENT ของเกมนั่นเองนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ว แล้วก็อุ๊ยดูเหมือนกับว่าจะมีตัวอะไรนะคะ มองเราเป็นเจ้ากระต่ายยักษ์นั่นเองเหรอคะเนี่ย เฮ้ยเขากำลังคุยอะไรกับเราอะเฮ้ยแล้วเราก็มองเขานะคะหืมอะไรอะฉันไม่ให้นายเก็บไข่หรอกนะ เฮ้ยเขาบอกไม่ให้เราเก็บไข่เหรอ แล้วเขาจะทำอะไรเราอะถ้าเกิดเราเก็บไข่ ยังไงฉันก็จะเก็บนะมาสิต่อยเลย เฮ้ยพุงมันเด้งได้ด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย โดนทับนะคะ คือแบบเหยียบแบนเลยอะโอ้โห อะไรจะขนาดนี้ตุยเลยนะจ๊ะ แล้วเจ้ากระต่ายทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะเขวี้ยงเรา เฮ้ย ดีดเราไปเลยนั่นหรอเนี่ย โห ตอนนี้นะคะเราก็ปลิวมาเลยนะจ๊ะ เฮ้ย มึนหัวจังเลยอะพอเราเข้ามาถึงที่นี่นะคะเพื่อนๆ ด้านบนของจอเนี่ยเขาจะมีเป็นไข่ทั้งหมด เก้า ใบเลยค่ะ จะมีหน้าตาต่างๆนะ ซึ่งอันนี้นะคะ EVENT เขาจะให้เราเนี่ยหาไข่ให้ครบนะคะทุกคน ซึ่งในการทำนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยกด space bar บ่อยๆนะคะ มันจะเป็นการบินไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้เลย ซึ่งในนี้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยเจอไข่แล้วใช่ไหม มันจะมีเจ้ากระต่ายตัวตะกี้นะคะ เขามาคอยขัดขวางเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ จะต้องคอยหลบด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาไข่ก่อนนะ ในเซิร์ฟหนึ่งนะคะ มีหลายคนเข้ามาเล่นได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย อย่างอันนี้นะคะ มีเพื่อนเนี่ยเขาค้นหาไข่เจอแล้วนะคะ มันจะขึ้นเลยแจ้งเตือนด้านขวานะคะ แล้วก็ด้านบนของจอนะคะ เขาจะขึ้นเลยเป็นสีของไข่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็หาครบแล้วนะคะ ทั้งหมดสองใบนั่นเองไปค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนหากันต่อนะ ถ้าเพื่อนคนอื่นนะคะ เขาหาเจอเนี่ยเราก็ได้ไปด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวดูกันว่ามีตรงไหนบ้างหรือเปล่าเอ่ย พี่พนี่เจอเจ้ากระต่ายนะคะ มันทำ damage หรือว่าในนี้เนี่ยมันมีไข่ค่ะทุกคนในบ้านหลังนี้หรือเปล่าทำไมเจอกระต่ายซะงั้นนะคะเพื่อนๆเฮ้ยมันจะมาคอยขัดขวางนะคะ ไม่ให้เราได้ไข่ไปนะเอหรือว่าในบ้านหลังนี้จะมีไข่นะ ขอดูหน่อยสิเฮ้ยนี่ไง พี่โพนี่เจอไข่แล้วทุกคนเฮ้ยมันมีกระต่ายนะคะ คอยทำ damage ไม่ให้เราเนี่ยเอาไข่ไปได้นะคะ ทุกคนมันคอยขัดขวางเราเอ้ยพี่โพนี่โดนสาปเป็นไข่แล้วทุกคนโอเค เราได้ไข่แล้วนะคะ ทุกคนพี่โพนี่เจอไข่ใบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ทุกคนขอออกจากบ้านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะตายนะคะเฮ้ยเฮ้ยขอออกจากบ้านก่อนนะคะ อย่าทำอะไรเราเลยโอเคค่ะพี่โพนี่ได้ไข่จากบ้านมาแล้วนะคะ แล้วก็รีบหนีนะคะทุกคนเพราะว่าเจ้ากระต่ายมันคอยขัดขวางนะคะ ก็สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเจอไข่ใกล้ๆตรงไหนใช่ปะแล้วเราเจอเจ้ากระต่ายนะคะ อาจจะหมายความว่าเฮ้ยมันมีไข่ตรงนั้นก็ได้นะนี่ไงไข่ไข่ไข่ค่ะทุกคนเฮ้ยกระต่ายมันมาแล้วนี่พี่โพนี่เก็บได้แล้วค่ะอัดชืบนะคะ เป็นไข่ใบน่าจะสีขาวๆเนอะทุกคนเอ้ยได้แล้วเฮ้ยพี่โพนี่เจอไข่อีกแล้วค่ะทุกคนมันอยู่บนนี้จ้า ชืบนะคะนี่สีฟ้าเลยชืบเฮ้ยเฮ้ยเจ้ากระต่ายมาแล้ว แต่ว่าพี่โพนี่เจอแล้วนะจ๊ะอุ้ยกลายเป็นไข่เลยค่ะทุกคน พี่โพนี่เจอไข่ใบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนตะกี้เนี่ยมันไวมากเลยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นบอสนะคะทุกคน ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ หรือว่าเราจะเล่นก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าเราได้รับ badge กันแล้วนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลย พี่โพนี่ใช้เวลาไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเลย คือแบบทุกคนในเซิร์ฟนะคะ หาไข่ใบสุดท้ายเนี่ยนานมากเลยค่ะทุกคน พี่โพนี่เนี่ยมึนไปหมดแล้วนะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ